สวัสดีครับ ไปดูกันนะครับบล็อกแอโรบิกอย่างง่าย 32 บีททำยังไงไปดูนะครับป่ะท่าแรกนะครับ Grapevine Zigzag นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 leg curl ลง 2 ทีนะครับ 1 2 3 4 แล้ว chassé นะครับ chassé เฉียงเฉียงนะครับ 5 6 7 8 double tap นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ mambo three way 1 2 3 4 5 6 7 8 ออกซ้าย grapevine ขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8 leg curl 1 2 3 4 chassé 5 6 7 8 double tap 1 2 3 4 5 6 7 8 mambo three way 1 2 3 4 5 6 7 8 ทีนี้ที่ครูบอกว่า 32 beat ยังไง เรานับตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าสุดท้ายนะครับ ให้ได้ 32 ครั้งแล้วออกด้านซ้ายนะครับ ไปนับกันนะครับ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 นะครับ แล้วก็ออกด้านซ้ายนับ1ถึง32 ครับไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 พอดีเลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าบล็อก 32 ก็คือมี 8 ทั้งหมดอยู่ 4 ครั้งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คิมด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ มีเทคนิคอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ